สวัสดีนะคะพบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะเราจะมากันในคลิปนะคะดวงราย 3 เดือนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ดวงราย 3 เดือนก็จะเป็นในระหว่างเดือนกรกฎานะคะ สิงหาแล้วก็กันยายนนะคะนั่นเองนะก็เข้าสู่ไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เร็วมากๆเลยนะไม่รู้ว่าชีวิตชาวราศีกันย์ในช่วงที่ผ่านมาเนาะครึ่งปีแรกนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะเพื่อนๆนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเนาะของ3เดือนแรกของช่วงครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะวิธีการอ่านไพ่ในคลิปนี้ของแต้วเนาะแต้วจะอ่านไพ่เป็นภาพรวมชีวิตนะคะให้กับชาวราศีกันย์ก่อนเนาะว่าช่วง3เดือนนี้เนาะโดยภาพรวมนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างแล้วก็จะแยกไปในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนั่นเองนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะอ่านให้เฉพาะสถานะ คนโสดแล้วก็คนที่มีคนคุยเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับไพ่ที่แต้วใช้ในคลิปนี้คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปเนาะเผื่อใครสนใจนะคะไพ่สำรับไหนนั่นเองนะคะก็สำหรับวันที่เนาะลืมพูดถึงไปเลยนะคะวันที่ที่ใช้นะคะคุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะแต้วจะไม่ได้กะเกณฑ์ว่าคุณจะต้องดูตามแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกเนาะขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณเองได้เลยนะคะคุณเลือกได้เลยว่าอยากดูแบบตามแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกนะคะก็ดูการแบ่งวันที่ทั้ง2แบบได้ที่ด้านใต้คลิปนั่นเองนะหรือถ้าบางท่านเนี่ย อยากจะดูตามแบบลัคนาก็คือหมายถึงว่าคุณรู้เวลาตกฟากของตัวเองคุณผูกดวงมาแล้วคุณรู้ว่าตัวคุณลัคนาอะไรนะคะก็สามารถดูแบบลัคนาได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะตามโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะแต้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะต้องมี Facebook นะคะชื่อว่า Red Lips Telling นะคะใครที่ติดตามกันในYouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะรวมถึงช่อง TikTok ด้วยถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะเพื่อนๆสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะหรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะขอบพระคุณนะคะทุกๆการสนับสนุนเลยนะกำลังใจดีๆแล้วก็คอมเมนต์น่ารักนะคะที่มีให้แต้วเสมอมาเลยนะคะเพื่อนๆโอเคเรามาเริ่มกันนะเพื่อนๆนะคะ ว่าจะพูดอะไรนะชาวราศีกันย์คุณได้อ่านไพ่เป็นลำดับที่4นะคะเนื่องจากประชากรชาวราศีกันย์ปั่นวิวนะคะเมื่อ3เดือนที่แล้วนะคะได้ยอดวิวเป็นลำดับที่4นั่นเองนะคะ3เดือนนี้แต้วก็เลยทำคลิปให้คุณเป็นลำดับที่4เนาะดังนั้นถ้าราศีกันย์นะคุณอยากจะดูคลิปเป็นลำดับต้นๆก็รบกวนช่วยกันปั่นวิวนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพื่อราศีกันย์จะเป็นแชมป์นะลำดับที่1ในวันหนึ่งนะคะโอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูช่วงของการเปิดไพ่กันได้เลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะดวงราย3เดือนของคุณนะประจำเดือนนะคะกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยายนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะชาวราศีกันย์นะคะเริ่มที่ไพ่ตัวตนของชาวราศีกันย์กันก่อนเนาะคุณได้ไพ่ Ten of Cups นะคะขึ้นมาใบนี้เลยสิ่งที่ต้องรับรู้ได้เลยคือช่วง3เดือนนี้นะคะของชาวราศีกันย์คุณจะมีชีวิตที่เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากๆนะคะโดยพื้นฐานของการใช้ชีวิตของชาวราศีกันย์ในช่วง3เดือนนี้นะคุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะบางท่านนะคะจะมีความเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของครอบครัวนะคะในช่วง3เดือนนี้นะคะอย่างเช่นได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมกับครอบครัวเนาะถ้าในกรณีที่บางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะหรืออาจจะหมายถึงความแน่นแฟ้นนะรักกันดีของคนในครอบครัวก็ได้นะคะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะเห็น energy ของความแน่นแฟ้นแล้วก็มิตรภาพดีๆไม่ใช่มิตรภาพดีๆสิความสัมพันธ์อันดีเนาะของคุณกับครอบครัวของคุณในช่วงของเดือนนี้นะคะหรือมันอาจจะหมายถึงการได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวของคุณในช่วงของเดือนนี้ก็ได้ได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวของคุณนะคะประมาณนั้นเนาะ energy ของความสุขนะคะอยู่ในตัวคุณเลยนะ ทีนี้ในส่วนของอดีตที่ผ่านมาเนาะ Ace of Swords ขึ้นมานะคะใบนี้ รับรู้ว่าชาวราศีกันย์เนาะคุณอาจจะผ่านเรื่องราวบางอย่างมาเช่นการตัดสินใจบางอย่างมานะคะหรือว่าผ่านการคิดไตร่ตรองอะไรบางสิ่งบางอย่างมาในชีวิตเนาะหรือคุณเพิ่งจะมีการเริ่มต้นอะไรนะคะบางสิ่งบางอย่างในช่วงก่อนหน้านี้หรือมีการตัดสินใจบางอย่างที่ ชัดเจนเด็ดขาดนะคะกับชีวิตนะหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรการไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างในช่วงก่อนหน้านี้นะคะประมาณนั้นเป็น energy ที่แบบเหมือนมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วประมาณนั้นเนาะนะคะทีนี้ในส่วนของสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอช่วง3เดือนนี้เนาะ Two of Swords ขึ้นมาแล้วก็ Three of Wands นะคะเห็น energy ของความลังเลบางอย่างนะคะ หรือว่า energy ของการเขาเรียกว่าอะไรหยุดชะงักเนาะ ในสถานการณ์อะไรบางอย่างหรือว่าการรอคอยนะคำตอบรอคอยการตัดสินใจรอคอยที่จะแบบเอ๊ะจะไปทางไหนดีจะเลือกเดินทางไหนดีนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็อาจจะมีเรื่องราวให้เข้ามาต้องคิดนะคะหรือว่าตัดสินใจนะในช่วง3เดือนนี้นะก็ลองดูเนาะคุณจะมีความลังเลอยู่ไม่น้อยแต่ว่าต้องมองว่าสุดท้ายคุณจะสามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ Three of Wands ขึ้นมานะคะเป็น energy ของการแบบ มีวิสัยทัศน์หรือว่าการวางแผนสำหรับการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะบางท่านลงมือทำอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะหรือว่าแบบชีวิตกำลังดำเนินไปได้ดีเลยแต่ว่าไพ่สามไม้เนี่ยมันหมายถึงว่าการที่คุณจะไปต่อแบบใน next step เนาะต่อไปจะทำอะไรต่อดีอยากพัฒนาชีวิตไปในทิศทางไหนเป็นช่วงของการวางแผนหรือว่ามองหาโอกาสหรือว่าเป้าหมายใหม่ๆประมาณนั้นนะคะเป็นช่วงที่ชีวิตกำลังเติบโตไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปทีละ step ประมาณนั้นนะคะบางคนเนี่ยต้องมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศต่างชาติ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางเนาะในช่วงของ 3 เดือนนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของความคิดชาวราศีกันย์ Four of Wands ขึ้นมา รับรู้ถึง energy ความมั่นคงนะคะชาวราศีกันย์นะคะ คุณอาจจะคาดหวังหรือว่าโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงเนาะช่วง 3 เดือนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ บางท่านเนี่ยต้องเห็นเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยาย หรือว่าคุณกำลัง plan ในการขยับขยาย เกี่ยวกับงานก็ดีนะคะ อย่างเช่นอยากที่จะขึ้นตำแหน่งนี้ให้ได้นะคะวางแผนว่าอยากเปิดบริษัท หรือบางคนวางแผนว่าอยากมีธุรกิจนะ หรือกิจการของตัวเองนะอยากเป็นเจ้านายตัวเองอยากเป็นผู้ประกอบการนะคะอะไรแบบนั้นเนาะเห็น energy ของการวางแผนเพื่อความมั่นคงในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะบางท่านเนี่ย มีแผนในเรื่องของการแต่งงานหรือเปล่านะคะการอยากจะอยู่เป็นครอบครัวเนาะหรือว่าการมี commitment นะกับคู่หรือว่าแฟนของคุณประมาณนั้นเนาะแผนเรื่องแต่งงานแผนเรื่องแบบการมีครอบครัวการย้ายมาอยู่ร่วมกันการสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันกับคู่ของคุณประมาณนั้นก็ได้นะคะในส่วนของอนาคตอันใกล้นะคะอนาคตก็คือจะหมายถึงช่วง3เดือนสุดท้ายเนาะนะคะ3เดือนสุดท้ายของปี 2568 The High Priestess นะคะขึ้นมา แต้วรับรู้ว่านะคะในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเนี่ย energy เนี้ยกำลังบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรศึกษา แต้วมองว่ามันเป็นเรื่องของการศึกษาอะไรบางอย่างในเชิงลึกนะคุณอาจจะมีความสนใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในช่วงของ 3 เดือนสุดท้ายเป็นการสนใจในลักษณะที่ว่าอยากศึกษาลงลึกในรายละเอียดอยากเข้าใจให้มากขึ้นอยากรู้ให้ลึกขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็ได้นะคะหรือว่าเรื่องลึกลับบางอย่างเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาลนะคะหรืออะไรแบบนี้ที่มันเป็นเรื่องแบบ ที่แบบคนทั่วๆไปไม่ค่อยจะศึกษากันว่างั้นเถอะนะประมาณนั้นนะคะมีความสนใจในเรื่องราวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะหรือ High Priest อาจจะหมายถึงว่า energy ของความสงบก็ได้นะคะแบบคนที่อยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวอยากไตร่ตรองนะประมาณนั้นนะหรือว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์ศิลปินอะเนาะช่วงแบบ อีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะมีอารมณ์ศิลปินอยากจะทำนู่นทำนี่นะคะที่เกี่ยวกับเชิงศิลปะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะHigh Priest เนี่ยมันเป็นไพ่ของศิลปินก็ได้ศิลปินหญิงเนาะ นะคะประมาณนี้นะทีนี้ในส่วนของ เรื่องของงานนะคะขอเริ่มต้นที่คนที่ทำไม่ใช่คนที่ทำงาน คนที่กำลังหางานนะคะ Queen of Swords ขึ้นมา Ten of Swords แล้วก็ Justice นะคะ ถามว่าคุณจะมีโอกาสได้งานไหมนะคะ สำหรับหน้าไพ่นี้นะเต้าแอบมีความรู้สึก มีความรู้สึกถึงความยากอยู่ประมาณหนึ่งในการได้งานของคุณนะคะ ถ้าสำหรับคนที่กำลังหางาน ถ้าถามว่าจะได้ในเดือนไหนตามหน้าไพ่เนี่ยต้องมองว่าเป็นช่วงของเดือนกันยายนนะคะ มีโอกาสจะได้งานนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นงานในลักษณะที่มีความมั่นคง อย่างเช่น งานในราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ย อย่างเงี้ยมีโอกาสจะได้สูงนะคะ เหมือนคุณได้รับคัดเลือกประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงแบบกรกฎาสิงหาเนี่ยนะคะ กรกฎาเนี่ยมองว่าเนาะมีความยากอยู่เหนื่อยอยู่กว่าจะได้ อาจจะแบบเจอคนเฮี้ยบ หมายถึงว่าคุณไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเจอคนสัมภาษณ์แบบว่าโหดๆหน่อยอะไรแบบนี้นะอาจจะเหนื่อยอยู่พอสมควร ส่วนในเดือนสิงหาคมก็ มี energy แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะต้องรอคนที่แบบเขาลาออกก่อน <laughs> อะไรแบบนี้ถึงจะได้เข้านะมันไม่ใช่จุดที่แบบว่า คุณสามารถเข้าไปแล้วทำได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนั้นมี energy แบบนั้นนะคะ หรือว่าแบบหรืออาจจะได้งานที่มันไม่ค่อยตรงใจตรงสเปคสักเท่าไหร่เนาะช่วงเดือนสิงหาคมเนาะเหนื่อยหนักอยู่พอสมควร แต่เดือนกันยายนต้องมองว่าเปิดมากที่สุดนะคะ ที่มีโอกาสจะได้งาน แต่ถ้าถามแต้วนะ คุณก็ส่งใบสมัครตั้งแต่ตอนนี้นั่นแหละในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ลองดูเนาะนะคะ แต่ว่าแนวโน้มจากหน้าไพ่เนี่ยเดือนกันยายนเนาะมีโอกาสจะได้มากที่สุดนะคะ ประมาณนี้ก็เตรียมตัวให้ดีนะ ทีนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ โอ้โหเห็น energy ของความท้าทายในเรื่องของงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนไหวพริบปฏิภาณในการตัดสินใจในการคิดนะ ในการแก้ปัญหาประมาณนั้นนะ มีบททดสอบเนาะประมาณนั้น ส่วนเดือนสิงหาคมก็มีบททดสอบเหมือนกันนะคะ บางท่านเนี่ย อันนี้คนที่ทำงานประจำเนาะให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะ <laughs> สิ่งที่ การงานของคุณเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรบางคนอาจจะ ตัดสินใจที่จะลาออกในเดือนนี้นะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมมานาน บางคนอาจจะยื่นใบลาออกในเดือนสิงหาคมเนาะสำหรับคนทำงานประจำนะ หรือถ้าไม่ยื่นใบลาออกอาจจะเป็น energy ของการจบปัญหาบางอย่าง จบบางสิ่งบางอย่างในที่ทำงานประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะหมายถึงจบเรื่องยากก็ได้จบปัญหาเนาะนะคะ ที่มันอาจจะแบบทำมาหลายเดือนเป็นมาหลายเดือนแบบนี้นะคะ ในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ เห็น energy แบบ ระมัดระวังในเรื่องของการแบบประเมินเนาะนะออฟฟิศคุณอาจจะมีการประเมินอย่างเช่นเอ้ยประเมินผลงานอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นกำลังแบบบอสกำลังดูว่าเอ๊ะใครสมควรที่จะได้รับการขึ้นเงินเดือนการแบบให้โบนัสหรือว่าการแบบปรับตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยนะคะเหมือนมีคนเมียงมองกำลังคนกำลังแบบประเมิน จากคุณอยู่อาจจะมีการประกาศนะคะอะไรบางอย่างเนาะที่แบบเป็นในเชิงของการทำงานเนาะประกาศผลงานประกาศอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> นั่นแหละเนาะก็รอลุ้นดูเนาะพยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีนะคะ ทีนี้คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์หรือว่าคนทำงานอิสระ ช่วงเดือนกรกฎาคมเนาะนะคะมีปัญหาเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรเลยชาวราศีกันย์นะคุณอาจจะต้อง แก้ไขปัญหาหลายๆอย่างเนาะความท้าทายหลายๆอย่างที่เข้ามาแต่นั่นมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นนะคะมันอาจจะเป็นปัญหาที่ซับซ้อนก็ได้หรือว่าเป็นแบบงานล่าช้าหรือปัญหาอะไรจุกจิกบางอย่างที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไขเนาะนะคะก็แก้ไขไปตามหน้างานนะคะ ในส่วนของเดือนสิงหาคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะจบนะคะเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นจบโปรเจกต์ก็ได้นะคะทำโปรเจกต์แล้วสุดท้ายมันจบสักทีนะคะจบก็คือหมายถึงว่าส่งงานแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการจบ กับอะไรบางอย่างอย่างเช่นจบกับลูกค้าคนนี้ <laughs> ไม่ทำงานด้วยกันแล้วนะคะ หรืออะไรแบบนั้นนะคะแบบเป็นไปได้หมดเลยเนาะจบโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างก็ได้จบปัญหาบางอย่างก็ได้นะคะ หรือในส่วนของเดือนกันยายนเนาะ ต้องมองว่ามันจะมีการปรับในเรื่องของ กลยุทธ์วิธีการในการทำงานก็ได้นะการหารือกันการหาทางออกบางอย่างนะคะการคิด วางแผนนะคะหลายๆอย่างในแง่ของการทำงานเนาะจะเกิดขึ้นนะคะแบบการคิดชั่งน้ำหนักว่าเอ๊ะทำวิธีนี้ดีไหมจะไปต่อยังไงนู่นนี่นั่นเหมือนเป็นการหารือเพื่อแบบหาทางออกที่ดีที่สุดให้สำหรับงานนะคะหรือถ้างานมีปัญหาอยู่จะมีวิธีการหรือหาทางแก้ไข เจอในช่วงของเดือนกันยายนประมาณนี้นะคะ ก็งานเนี่ยถ้าถามเต้านะตามหน้าไพ่เนี่ยเหนื่อยอยู่เนาะช่วง3เดือนนี้นะคะแต่ถามว่าคุณผ่านไปได้ไหมคุณผ่านไปได้เพราะว่าพื้นฐานตัวคุณเนี่ยแฮปปี้ <laughs> เห็นไหมบางทีมันต้อง back กลับมาดูพื้นฐานของคุณด้วยพื้นฐานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรมีความสุขกับตัวเองอะกับชีวิตของตัวเองได้นะแล้วก็มองทุกอย่างเป็นสิ่งที่แบบว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเจอนะคะสุดท้ายคุณก็ผ่านไปได้อยู่แล้วเนาะนะคะไม่ต้องกังวลชาวราศีกันย์ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ The Tower ขึ้นมา Two of Wands แล้วก็ Ace of Swords นะคะ การเงินเนี่ยต้องบอกว่านะคะมีไพ่เตือนขึ้นมาเนาะในเดือนกรกฎาคมนะคะ The Tower ขึ้นมาระวังรายจ่ายที่ไม่คาดคิดนะคะแบบไม่คาดคิดเลยนะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้อยากให้ราศีกันย์ต้องกังวลนะคะแต่ว่าถ้าเตรียมเงินสำรองให้พร้อมจะดีที่สุดเนาะนะคะรายจ่ายที่ไม่คาดคิดอาจจะมีอะไรได้บ้างนะคะยกตัวอย่างไม่อยากยกตัวอย่างเลยกลัวดึงดูดนะอย่างเช่นซ่อมรถ นะคะอะไรบางอย่างเสียแบบว่าอะไรอย่างงี้มือถือหายอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมนะนึกออกไหมเป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดจริงๆนะคะให้ระวังในเรื่องประมาณนี้เสียเงินกับเรื่องประมาณนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ เต้ารับรู้ถึง energy ของการเงินที่เข้ามานะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถามว่าเยอะแยะมากมายไหมนะคะไม่เท่าไหร่นะคะแต่พอมีการเงินเข้ามา flow อยู่ประมาณนึงเนาะแต่ว่าไม่ได้อู้ฟู่อะประมาณนั้นเนาะก็มีกินมีใช้ประมาณนึงนะคะแต่ว่า จะเห็นบางท่านเนี่ยมี energy ของการมองหาโอกาสใหม่ๆ บางท่านอาจจะเจอวิธีการในการทำเงินใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังแบบหาลู่ทางแนวทาง วางแผนมีวิสัยทัศน์ว่าเอ้ยแบบจะทำเงินยังไงหาเงินอะไรอย่างไรเพิ่ม หรือบางท่านกำลังมองหาอาชีพที่2รายได้เสริมอยู่ประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ ประมาณนั้น หรือบางท่านอาจจะใช้เงินไปกับการวางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวการจะไป เดินทางเนาะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ วางแผนในเรื่องของการเดินทางก็ได้ประมาณนั้นเนาะสิงหาคม กันยายนนะคะต้องมองว่าคุณจะมีแผนการในเรื่องของการเงิน บางอย่างเข้ามานะคะ หรือว่ามันมีความชัดเจนบางอย่างในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะ สมมติว่าถ้าก่อนอันนี้การเงินคุณไม่ค่อยดีน่ะในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ต้องมองว่ามันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นบางอย่างว่าคุณควรจะเดินไปในทิศทางไหน แบบควรที่จะปรับปรุงการเงินอย่างไร จะหาเงินเข้ามาเพิ่มอย่างไร อะไรนู่นนี่ หรือว่ามันเริ่มจะเกิดกระบวนหรือวิธีการคิดอะที่ชัดเจนกับในเรื่องของการเงินมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาการเงิน มันอาจจะหมายถึงการวางแผนเพื่อแบบมีเป้าหมายทางด้านการเงินอย่างเช่น อยากเก็บเงินให้ได้เท่านู้นเท่านั้นเท่านี้อะไรแบบนี้นะคะ หรือคุณค่อนข้างรัดกุม ไม่เชิงรัดกุม แต่ว่ามีการใช้เงินอย่างมีระเบียบแบบแผนกฎเกณฑ์มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่คนที่ใช้จ่ายไปเรื่อยหรือว่าสุรุ่ยสุร่ายนะค่อนข้างที่จะใช้เงินอย่างมีเหตุและผลประมาณนั้นเนาะเดือนกันยายนนะคะ ก็ดีเหมือนกันเหมือนผ่านการไตร่ตรองอะทุกอย่างนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวคนโสด ขอเริ่มที่คนโสด พลังงานคุณเนี่ย โฟกัสที่ครอบครัวมากๆเลย โฟกัสที่คนข้างหลังของคุณนะคะ แล้วถามว่าจะมีใครเข้ามาไหม มันมีไพ่ตัวคนขึ้นมา1คนเนาะ King of Swords ขึ้นมานะคะ เต้าไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เนาะ มีโอกาส อย่างหนึ่งที่เต้ารู้สึกเนาะ บางท่านอาจจะเป็น คนเก่านะคะอาจจะเป็นคนเก่า กลับเข้ามาขอคืนดีหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ เห็น energy ของบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานกันแล้ว แล้วก็อาจจะเลิกอะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะวนกลับมานะคะ มันอาจจะทำให้คุณแบบปวดหัวหรือว่าต้องตัดสินใจอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้ว่าจะกลับไป เป็นคู่เป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างไรแบบนี้นะคะ แต้วรับรู้ว่า สุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นกรณีนี้นะถ้าเป็นคนเก่าจริงๆอะนะคะ แต้วรับรู้ว่าคุณอาจจะไม่กลับมีแนวโน้มเนาะอาจจะไม่กลับนะคะเหมือน มีโอกาสที่จะไม่ไปต่อความรู้สึกตามหน้าไพ่อะนะคะถ้าเป็นคนเก่าแต่ถ้าในกรณีที่เป็นคนใหม่เนาะ King of Swords นะคะ มีคนลักษณะนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะของคนที่เป็นชาวธาตุลมนะคะ ไพ่ดาบเนาะนะคะชาวธาตุลมก็คือมิถุนตุลกุมนะคะ เป็นลักษณะของคนที่เฮี้ยบเป็นลักษณะของคนที่พูดตรงทำจริงนะคะ <laughs> อะไรแบบนั้น เป็นคนที่เจ้าระเบียบนิดนึงนะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ลองดูเนาะ จริงๆคือหน้าไพ่เนี่ยแต้วอะยังไม่ได้รู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์มากสักเท่าไหร่นะ เขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งที่จะจบจากความสัมพันธ์ครั้งเก่ามา หรือตัวคุณก็ได้เพิ่งจบจากความสัมพันธ์ครั้งเก่ามานะคะ แต่ว่าเป็น energy ที่แบบว่า เขาจะยอมคุณอะแต้วรู้สึกว่าแบบนั้นน่ะนะคะ ลองดูถ้าเขาเข้ามาจริงๆนะ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นเป็นเชิงของความสัมพันธ์มากนักนะคะ ไม่รู้คนคนนี้เข้ามาในเชิงไหนเนาะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูอาจจะแบบเข้ามาเพิ่งเริ่มจีบเริ่มคุยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ส่วนคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตัวคุณเนี่ยนะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคนข้างหลังหรือว่าครอบครัวนะในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างเพื่อครอบครัวอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ทีนี้ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร จะมี commitment ไหม จริงๆไพ่ใบนี้ไพ่ตัวตนของคุณอาจจะเป็นสัญญาณของการมี commitment ก็ได้นะ นะคะ King of Swords นะคะ คนคนนี้ ถ้าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะ ก็อาจจะมีโอกาสได้มี commitment ในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ แต่ต้องมองว่าคุณมีหลายเรื่องต้องคิดนะ คุณอาจจะลังเลก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ว่า เอ๊ะ ควรจะแบบว่า commit ไหม อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆคือ Ten of Cups อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณมี commit กับคนที่คุณคุยอยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยต้องมองว่าคุณอาจจะคุยๆหายๆหรือเปล่านะคะ คุยๆหายๆแบบเคยคุยกันแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาคุยกันอีกอะไรแบบนี้นะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันก็เลยแบบทำให้ยังไม่ได้แบบลงเอยกันสักทีอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเต้ารับรู้ว่าเขาอ่ะชื่นชมในตัวคุณมากๆเนาะ ค่อนข้างที่จะเกรงใจเนาะ ชื่นชมนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ เขาไปมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็แกร่งมากๆ ดูแลตัวเองได้ดีประมาณนั้นนะคะ ก็ลองดู take time นะ ใช้เวลานะคะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้ใน จบแล้วนะคะ ทีนี้ไพ่ใบนี้เนาะ It's Friday <laughs> ขออนุญาตพูดถึงไพ่ใบนี้นะคะ It's Friday นะคะ เหมือนกับชาวราศีกันย์อ่ะ คุณจะค่อนข้างรอวันศุกร์มากเลยอ่ะ <laughs> ประมาณนั้น มี energy ของคนที่แบบว่าอยากจะไปปาร์ตี้ อยากจะไปสังสรรค์นะคะ หรือว่าอยากมีช่วงเวลาที่แบบว่าได้เจอผู้คนเยอะ ในช่วง3เดือนเนี้ยนะคะ คุณอาจจะอยากไปปาร์ตี้ไปเจอเพื่อนเนาะ แบบชวนเพื่อน hang out ประมาณนั้นนะคะ หรือเป็นพลังงานของคนที่แบบรอคอยวันหยุดอะนะคะ อย่างโหยหาประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วก็2ใบสุดท้ายนี้นะคะ Express your individuality นะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แสดงออกซึ่งความเป็นตัวคุณอะนะคะ เอกลักษณ์หรือว่า individuality หรือความเป็นตัวคุณนั่นแหละนะคะ ประมาณนั้นเนาะ แสดงออกซึ่งความเป็นตัวคุณนะคะ Allow your true self to shine because you are awesome นะคะนะแสดงออกถึงความเป็นตัวคุณนะ Goodbye to the old นะคะ Hello to the new นะคะโอ้ว้าว <laughs> คุณกำลังที่จะ goodbye สิ่งเก่าๆ แล้วก็กำลังจะเปิดรับสิ่งใหม่นะในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ดังนั้นก็เคลียร์พลังงานของตัวเองด้วยเนาะ เคลียร์พลังงานในที่นี้ก็คือปลดปล่อยสิ่งเก่าๆเดิมๆเนาะ เลิกคิดถึงนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ได้สนับสนุนชีวิตคุณเนาะนะคะ แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ตัวตนนะคะ แต้วขออนุญาตอ่าน ตามหนังสือให้กับคุณเลยนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ มันเป็นข้อความที่ดีนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะเป็นคำแนะนำให้กับคุณ แต่ว่าแนะนำให้คุณคิดต่อเองเนาะ อันนี้เราจะอ่านจากหนังสือเลยนะ ไพ่ตัวตนนะคะ เขาบอกว่า มันคือภาพหญิงสาวกับการข้ามแม่น้ำนะคะ การมีตัวตนคือปรากฏการณ์หนึ่งทางสังคม เป็นเรื่องของสังคมไม่ใช่ตัวเรา แต่ก็ทำให้เรามีที่ทางในสังคม ซึ่งเป็นพื้นที่ทางชนชั้น และถ้าเธอยังพึงพอใจกับสภาวะนั้น เธอก็จะพลาดโอกาสของการรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอ เคยสังเกตไหมว่ารูปแบบความทุกข์ทั้งหลายนั้นล้วนเกิดจากตัวตนของเธอทั้งสิ้น มันไม่อาจทำให้เธอมีความสุขได้ ทำได้แต่เพียงสร้างความทุกข์ให้เธอเท่านั้น ตัวตนนั่นก็คือนรกเมื่อใดที่เธอเป็นทุกข์ จงพยายามดูและวิเคราะห์ แล้วเธอจะพบว่าในที่ใดสักแห่งตัวตนของเธอนั่นแหละ เป็นสาเหตุแห่งทุกข์นั้นนะคะ เป็นข้อคิดก็แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างมาเล่าให้เราฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ